ล่าสุดพี่น้องคะเกิดอะไรขึ้นกับบอสนกพงศกรค่ะ ได้เห็นทางด้านบอสนกค่ะ ออกมาโพสต์บน Facebook ส่วนตัวค่ะ บอกว่ากระเทยแล้วมันเป็นหยังวะสั่นกระเทยแล้วมันเป็นหยังมันเป็นหยังวะสั่นพี่น้อง ก็ไม่ต้องดูทำคำว่ากระเทยมันไม่มีราคา แม่ก็ไปดูปลาบู่ทอง เพราะหลากหลายชีวิตในวงผมตรงนี้ ก็มีแต่กระเทยค่ะวสันพี่น้อง นี่คือทางด้านบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้อง หลังจากที่มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งพี่น้องคะได้ออกมาคอมเมนต์บอกว่า เป็นแมนหน่อยพงศกรเอ้ย คนจะดูน้อยลง ก็ชอบวง คนจะดูน้อยลง ก็ชอบวงพงศกรทำตัวแบบเนี้ย เขาอยากเห็นพงศกรเป็นแมนไม่ใช่เป็นกระเทย ถ้าไม่มีอาอายก็คงไม่ดูละ การแสดงตัวเป็นกระเทย มากเกินไปว่าสั่นพี่น้อง นี่คือทางด้านคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวออกมาบอกว่าทำตัวให้มันแม่นๆแน่พงศกรเอ้ยว่าสั่นบ่คนอยากเบิงโตพงศกรน่ะแม่นๆบ่ได้อยากออกมาเบิงให้เป็นกระเทยถ้าเสียงวิหคเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าบ่มีอาอายก็จะบ่อยากเบิ่งแล้วล่ะว่าซั่นพี่น้องคะนี่คือด้านคอมเมนต์นะคะ ที่นกพงศกรเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ แล้วพี่น้องคะสำหรับครูเบลอลังการพี่น้องคะเข้ามาเลยค่ะ บอกว่าไปดูปลาบูทองเลยเพิ่นว่าค่ะสมัยเก่านั่นแหละพี่น้องปลาบูทองคือเป็นสมัยดังเดิมคือหัวคิดตั้งแต่โดนแห้งจังซี่แหละพี่น้องคะแล้วบอสนกพงศกรเพิ่นก็มาคอมเมนต์ตอบกับครูเบลนะคะเพิ่นบอกว่าเมื่อยหลายว่าซั่นค่ะทางด้านบอสนกนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับ FC ค่ะหลากหลายค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าสะออนศาสตร์100คนดูเอาตัวเองเพียงหนึ่งมาเหมารวม ไม่ชอบก็จัดการตัวเองเนาะหมอลำมีแสนแสนคนเลือกได้ว่าสิเบิงไผอย่ามาพ่นพิษใส่คนอื่น ถ้าบอกว่าหวังดี คนหวังดีเขาไม่มองเห็นทุกคนเป็นทางลบ bye bye ว่าสั่นพี่น้อง บอสนกเพิ่นก็เขามาตอบเลยเด้ค่ะ นั่นว่าสั่นพี่น้องว่าสั่นพี่น้อง ว่าให้คนตายฮอดต้นไม้ว่าสั่นพี่น้องคะสมัยนี้เขายอมรับกันหมดแล้ว เพศสภาพเรื่องปกติ ใครจะเป็นอะไร ก็เป็นเถอะ เป็นแล้วไม่ได้หนักหัวใคร เราทำแล้วมีความสุขก็ทำไปจ้าว่าสั่นพี่น้องคะแอนประภาดาเพิ่นก็เข้ามาบอกว่า เป็นหยังกะฮักคือเก่าฮักทุกคนอย่างที่เป็นพงศกรครับนะคะบอสบอยพี่น้องคะบอสบอยก็อดบ่ล้นทนบ่ได้กับคอมเมนต์นี่ค่ะ ออกมาโพสต์ตอบกับคอมเมนต์ของน้องชายค่ะบอกว่าคันอยากไปเบิงชายแท้ให้ไปเบิงอยู่โรงกลึงว่าซั่นพี่น้อง เอาสร้างคือพ่อเว้าแท้ล่ะ บอสบอยสิริชัยค่ะ บอกว่าคันอยากเบิ่งชายแท้ไปเบิ่งอยู่โรงกลึงว่าซั่นพี่น้อง โอ้ บอสบอยคือเว้าได้ดีแท้ ลูกเป็นอะไรไม่สำคัญค่ะ แม่รักรักลูกนกพงศกรเป็นคนดี ได้สร้างอาชีพให้ศิลปินหลากหลาย คนมีอยู่มีกินสร้างรายได้ให้ลูกๆวง แม่รักเด้อลูกว่าซั่นพี่น้องค่ะ โลกไปฮอดไสแล้วยายว่าซั่นพี่น้อง คือคอมเมนต์นี้คนออกมาต่อต้านแฮงมากพี่น้องคะ ทัศนคติแย่มาก ควรรักและชอบในตัวตนของเขานะครับ ไม่ใช่รักที่เพศ กระเทยแล้วมันเป็นหยัง หมดสมัยแล้วครับ กับคำคิดแบบนี้ว่าซั่น คนตกยุคว่าซั่นพี่น้องคะ กระเทยแล้วมันผิดตรงใด น้องๆ น้องๆ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้ขอใครกิน กระเทยก็มีชีวิตจิตใจทั้งสองแขนสองขา มีทุกอย่างเหมือนคนอื่น อาจจะมากกว่าก็ตรงสมองความคิดด้วยซ้ำไป เขาจะไปเป็นอะไรก็เรื่องของเขา หากเขาดูแลครอบครัวและรอบกายเขาให้มีความสุขได้คือที่สุดของคนแล้ว แต่หากคุณไม่ชอบก็แค่ออกมาจากตรงนั้นก็จบ ว่าซั่นพี่น้องคะ กำลังใจจ้า ผมฮักอ้าย หัวใจอ้ายแฮงครับ ว่าซั่นพี่น้อง อยากเห็นหน้าตาคนเม้นเนาะ จิตใจแบบใด ทุกอาชีพเขาก็มี ทุกที่ทำงานบริษัทเขาก็มี เขาบ่ได้สร้างความเดือดร้อน เขาทำอาชีพสุจริต ไม่น่าจะหยามเพศ มันยุคไหนแล้ว มันบ่งบอกถึงชีวิตเจ้าของแบบใด ถ้าเจ้าทุกข์ที่เข้ามาเบิ่ง บ่ต้องมาดู บ่ต้องมาใส่ใจ สูนแทนกำลังใจน้องๆ แทนทีมงานเสียงวิหคทุกคนครับ ว่าซั่นพี่น้องคะ นี่คือพลังบวกของบอสนกพงศกรนะคะ ที่ออกมาตอบโต้หรือว่าออกมาต่อต้านกับคอมเมนต์นี้พี่น้องคะ คิดได้จั่งใดเนาะ คนเฮาก็ได้ คือบ่คิดแน่ว่ามันเป็นการแสดงค่ะ แล้วสำหรับบอสนกพงศกรในกลางได้ยินข่าวมานะคะพี่น้อง ก็คิดว่าจะชัวร์แล้วแหละว่ากลางฤดูกาลอีกไม่นานเนี้ยพี่น้องสิมีละครเรื่องใหม่ หมอลำนั่นล่ะ ลำเรื่องใหม่นะคะ ที่จะออกมาสู่สายหูสายตาพี่น้องอีกนะคะ ซึ่งบอสนกพงศกรสิได้แสดงเป็นแบบอรชรล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งฝากติดตามพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องต้องยอมรับชื่นชมด้วยซ้ำ ยายสิทธิ์คือชื่นชมแฮงแท้ว่าบอสนกพงศกรเป็นบอสที่ทำได้ทุกอย่าง แสดงได้ดีพร้อมแหมพี่น้อง ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ยายสิทธิ์ชอบบอสนกพงศกรมักค่ะยายสิทธิ์มัก หมอลำเสียงวิหคมักเบิดซุคนก็ว่าแม่นพี่น้องอีหลีค่ะบ่ได้เว้าแบบเอาใจเพิ่นเด้ คือชื่นชอบก็ชอบหมดวงอะพี่น้อง ศิลปินทุกคนคือมีแต่คนแบบแสดงได้ดี ยิ่งบอสนกนี่เพิ่นสิเฮ็ดตัวอย่างให้น้องๆได้เห็นเลยว่า การที่เราเป็นศิลปิน เราต้องแสดงได้ทุกแบบทุกรูปแบบแหมพี่น้อง ขนาดเพิ่นเป็นถึงผู้นำเป็นถึงบอสเป็นถึงหัวหน้า เพิ่นยังต้อง เอาตัวเองน่ะ แสดงได้ทุกบทบาทพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบทใดก็สร้างที่บอสนกได้แสดงคือเพิ่นสุดจริงๆกับ อาชีพของเพิ่นเพราะว่าบอสนกพงศกรนี่บอกได้เลยว่าเพิ่นฮักในอาชีพนี้มากๆ เพิ่นต่อสู้เพิ่นทุ่มเทกับอาชีพนี้มากๆ พี่น้องสังเกตเบิ่งจากคอนวอยจากนักร้องจากแดนเซอร์ จนมาเป็นผู้บริหารหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ให้พี่น้องได้ชื่นชมอยู่ทุกมื้อนี้เพราะอะไร เพราะว่าเพิ่นมีความมุมานะมีความฮักในอาชีพการงานของเพิ่นค่ะ นี่คือสิ่งที่บอสนกเพิ่นตั้งใจ สร้างสรรค์ผลงานออกมา เฮาชื่นชอบศิลปิน ถ้าข่อยบ่มักไผข่อยบ่เบิ่งเด้พี่น้องบ่ไปเบิ่งให้เจ้าของเป็นทุกข์แน่นอน ถ้าเฮาบ่มักอะแค่เดินออกจากจุดนั้นพี่น้อง เพิ่นสิแสดงออกมาให้เฮาเบิ่งบทใดเฮาก็เบิ่ง นะคะ นั่นคือเฮาชื่นชอบ เพราะว่ายายสิทธิ์น่ะ ชอบศิลปินผู้ใดยายสิทธิ์สิเข้าไปเบิ่งถ้ายายสิทธิ์บ่ชอบยายสิทธิ์สิบ่เบิ่งอันนี้คือข้อเปรียบเทียบพี่น้องคะบ่ต้องไปเบิ่งให้เจ้าของเป็นทุกข์ถ้าบ่ชอบว่าพงศกรเพิ่นแสดงเป็นกระเทยกระเทยแบบนั้นก็บ่ต้องไปเบิ่งเพิ่นออกไปเลยพี่น้องคะอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราสบายใจ นะคะพี่น้องฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ค่ะเพิ่นเฮ็ดให้มันถูกใจเจ้าของนี่มันเป็นไปยากอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาน่ะ หลายๆคนน่ะให้มันถูกใจทุกคนทุกคนเป็นไปบ่ได้ แต่เพิ่นต้องแสดงตามบทตามสคริปต์ที่เพิ่นเขียนไว้วางไว้นั่นคือสิ่งที่เพิ่นทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงทรัพย์เพิ่นทุ่มเทกับงานตรงนั้น ให้เฮาไปชื่นชอบพี่น้องค่ะจังใดก็ตามสร้างฝากพี่น้องแฟนคลับ FC นะคะ เป็นกระเทยแล้วมันผิดหม่องใดพี่น้อง เป็นกระเทยแล้วมันผิดหม่องใดนะคะสำหรับเรื่องนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ